ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับ ตอนที่ หกสิบเจ็ด ผู้บุกรุก เมื่อริมุรุได้ยืนยันแล้วว่าบาเรียมันได้พังทลายลงเขาจึงได้ตัดสินใจออกมาจากที่ซ่อนตัวของเขาในที่สุดในเวลาเดียวกันนั่นเองลางกาก็โผล่ออกมาจากเงาของเขานายแห่งข้าท่านปลอดภัยหรือเปล่า ลังกาได้กระโดดออกมาจากเงาของริมุรุอย่างกังวล ริมุรุก็บอกว่าไม่มีปัญหาริมุรุได้บอกกับเขาในขณะที่ยืนยันสภาพร่างกายของตนเองดูเหมือนว่าร่างกายของริมุรุจะไม่เป็นอะไรแต่ว่าทักษะกลับไม่เป็นเหมือนเดิมเธอเป็นคนที่น่ากลัวอะไรเช่นนี้เรียกต่อสู้โดยที่ไม่ได้สนใจในอีกฝ่ายพูดเลยตัวริมุรุเขาก็แค่บ่นออกมามันตรงกันข้ามกับความรู้สึกของริมุรุเขาพ่ายแพ้ไม่ไม่ได้พ่ายแพ้มีคนได้กล่าวกันว่าการหลบหนีเองก็เป็นชัยชนะเช่นกันอย่างที่ริมุรุได้คิดเอาไว้การอุทิศตนเองเพื่อที่จะหนีเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะว่าริมุรุแค่พยายามจะหนี ในตอนนี้ริมุรุก็ประสบความสำเร็จแล้วนี่คือชัยชนะของเขาที่พูดออกไปก็เพราะว่าเจ็บปวดอยู่นิดหน่อยก็เลยเรียกมันว่าเป็นการเสมอกันดีกว่าและในครั้งหน้าเขาจะต้องระวังเอาไว้เพราะเขาไม่สามารถที่จะรอดได้โดยไม่มีการรับประกันล่วงหน้า แต่ในครั้งนี้ริมุรุก็เกือบถึงจุดจบของเขาแล้วเนื่องจากริมุรุรู้สึกเสียเปรียบอย่างท่วมท้นเขาจึงได้สร้างร่างโคลนและวางแผนการหลบหนีถ้าตัวของริมุรุได้ใช้พลังงานเวทมนต์เพื่อที่จะสร้างมันขึ้นมาฮินาตะก็คงจะค้นพบดังนั้นริมุรุจึงได้แยกชิ้นส่วนของร่างกายออกมาแล้วส่งมันไปหลบซ่อนอยู่ ในด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงสามารถหลบหลีกมาได้แต่ถึงกระนั้นผลกระทบในการต่อสู้เขาก็ยังคงเจ็บปวดอยู่หากว่าเธอได้คาดการณ์ถึงความสามารถของริมุรุที่แยกชิ้นส่วนออกมาทางนี้มันก็คงจะเป็นจุดจบของริมุรุแต่เนื่องจากฮินาตะไม่รู้ความสามารถทั้งหมดของริมุรุเธอจึงไม่สามารถวางแผนการได้ถึงขนาดนั้น และริมุรุก็เดาว่าคงจะไม่มีใครวางแผนการซ่อนลับใช้มันโดยปริยายดังนั้นริมุรุจึงได้รับความอยู่รอดเขาหนีออกมาจากสนามรบอย่างคนขี้ขลาดและไปถึงสถานที่ซึ่งเคยเป็นเขตแดนของบาเลียและเสียเวลาไปบางริมุรุจะตายถ้าหากฮินาตะได้เห็นเขาในตอนนี้ดังนั้นริมุรุจึงได้ทุ่มเททั้งหมดเพื่อที่จะซ่อนตนเองเป็นผลให้ริมุรุสามารถหลบซ่อนได้สำเร็จ แม้ว่าจะมีความยากลำบากก็ตาม อย่างไรก็ตามฮินาตะก็แข็งแกร่งเกินไป ด้วยความแข็งแกร่งขนาดนั้นเธอไม่จำเป็นจะต้องกางบาเรียแต่เธอเองก็ยังพยายามที่จะใช้มันเพื่อเอาไว้อย่างจริงจังให้ริมุรุได้หย่อนยานในการเฝ้าระวังของเขาในครั้งนี้ริมุรุไม่สามารถแม้แต่จะสร้างรอยขีดข่วนให้กับเธอ เธอไม่ได้เห็นเหตุผลที่จะต้องสวมชุดเกราะเลย นักเดินทางและผู้ถูกอัญเชิญล้วนแข็งแกร่งหรือไม่ ดูเหมือนว่าริมุรุจะมีทักษะที่มากมาย ที่เขาได้มาตอนข้ามมายังโลกฝั่งนี้ อย่างไรก็ตาม จากการเจ็บเกี่ยวในการต่อสู้ในครั้งนี้ รวมถึงดาบของฮินาตะ ทักษะที่เธอได้ใช้ และข้อมูลเกี่ยวกับเวทมนต์ของเธอ แม้แต่ในโหมดการอาละวาดของความตะกัดตะกามก็ยังรักษาเอาไว้ ริมุรุยังสั่งให้บันทึกข้อมูล เพื่อใช้อ้างอิงในอนาคต ริมุรุไม่เชื่อว่าเขาจะสามารถเอาชนะได้ ยิ่งกว่านั้นเวทมนต์สลายอนุวิญญาณ มันมีพลังมาจนทำให้ริมุรุรู้สึกหนาวสั่น ริมุรุไม่สามารถป้องกันตนเองจากสิ่งนั้นได้ แม้จะเจาะบาเรียหลายชั้นจนตาย มันไม่ตลกเลย ริมุรุขอโชคดีจริงๆ ที่ได้เห็นมัน ดังนั้นเผื่อได้เผชิญหน้ากับเวทมนต์ดังกล่าว สิ่งเดียวที่ริมุรุทำได้ก็คือต้องวิ่งหนี หรือไม่ก็เข้าไปขัดขวางการไล่เวทมนต์นั้น มันก็จะดีกว่าถ้าตัวของริมุรุสามารถซึมซับและวิเคราะห์มันได้ แต่ริมุรุเขาไม่มีโอกาสเช่นนั้น ชีวิตมันไม่ง่ายขนาดนั้นเลย ทันทีที่ริมุรุได้เห็นมัน Data Link ก็ถูกตัดขาด และเพียงแค่ได้รับชมผ่านร่างโคลนก็ทำให้ริมุรุรู้สึกเวียนหัวแล้ว จากที่ริมุรุได้เห็น ตัวของเขาหนีไม่พ้นหรอก มีโอกาสที่เป้าหมายจะทำเครื่องหมายเอาไว้ด้วยคาถาเวทมนต์ ดังนั้นเว้นแต่ว่าเขาจะปัดเป่าสิ่งกีดขวาง เขาก็จะหมดหนทางอยู่แล้ว มิริมก็อาจจะทนได้ ในคราวหน้าลองถามเธอดูดีกว่า นั่นอาจจะเป็นปริมาณข้อมูลที่ริมุรุเขาสามารถได้รับในครั้งนี้ และริมุรุก็สามารถพูดได้ว่านี่คือชัยชนะของเขา ริมุรุเขาไม่ใช่ผู้แพ้ที่น่าเจ็บปวด นี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาเล่นตลก ริมุรุกังวลเรื่องของเทมเพส เขาจึงได้พยายามที่จะเคลื่อนย้ายกลับไปยังที่เทมเพส แต่ก็ไม่ได้รู้สึกถึงการตอบสนองจากมันเลย นี่มันแย่จริงๆใช่ไหม นี่คือ barrier ที่อ่อนแอที่ฮินาตะได้พูดถึงก่อนหน้านี้หรือเปล่า ฉันควรจะกลับไปให้เร็วที่สุด ด้วยความคิดแบบนั้นริมุรุก็พูดกับลันกาว่า พวกเรารีบไปกันเถอะ และด้วยจิตใจที่หนักอึ้งริมุรุก็เลยเคลื่อนย้ายไปยังถ้ำที่เคยปิดผนึกเวลาเอาไว้ ณ บริเวณนั้นอยู่นอกเหนือบาเรีย พอมาถึงริมุรุก็พบเจอกับกาเบลและเหล่าลูกน้องของเขา และเมื่อพวกเขาได้เห็นริมุรุพวกเขาก็วิ่งเข้ามาและพูดว่า โอ้ท่านริมุรุพวกเรากำลังจะมีปัญหา กาเบลได้ตะโกนเรียกริมุรุอย่างตื่นตระหนก ดูเหมือนว่าความกังวลของริมุรุมันจะเป็นจริง ริมุรุได้แต่คร่ำครวญกับเวลาที่เขาได้ต่อสู้และพ่ายแพ้ให้กับฮินาตะ ริมุรุไม่มีเวลามาพูดคุยที่นี่ เมื่อได้ตัดสินใจเช่นนั้น ริมุรุก็ได้สร้างการเชื่อมต่อผ่านกระแสจิตกับกลุ่มของกาบิล และในขณะที่กำลังสนทนากันอยู่นั้น ก็ได้รีบเข้าไปในเทมเพส ครั้งนี้ริมุรุเร่งความสามารถทางจิตของพวกเขาอย่างแรง ทำให้พวกเขาสามารถรายงานได้ภายในเวลาครู่เดียว และด้วยเหตุนี้ริมุรุเขาโชคไม่ดีที่มอบหมายให้ กาบิลรับผิดชอบแต่นี่ก็เป็นเวลาที่ผิดที่จะต้องคำนึงถึงการตัดสินใจดังกล่าวด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงได้รู้สึกถึงสถานการณ์นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วมีรายงานเข้ามาพวกเขาได้พูดคุยผ่านเครื่องสื่อสารวิญญาณและสามารถได้ยินข่าวสารได้มีผู้เข้ามาโจมตีจำนวนหนึ่งโซเอตั้งใจที่จะค้นหาตัวตนของพวกเขาผ่านการหลบซ่อนในเงาแต่เขาไม่สามารถใช้งานมันได้ยิ่งกว่านั้นกระแสจิตก็หยุดทำงานดังนั้นแม้ว่าจะตื่นตระหนกเล็กน้อย แต่พวกเขาก็จำเรื่องผู้สื่อสารวิญญาณ แต่พวกเขาก็จำเรื่องผู้สื่อสารวิญญาณได้พวกเขาได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะไล่และตัวของริมุรุก็โชคดีที่อนุญาตให้มีการสนทนาระหว่างถ้ำกับในเมืองตามข้อมูลที่กาบิลเขาได้ยินผู้นักผจญภัยก็อยู่ในสภาวะตื่นตระหนกเช่นกัน และเมื่อประมาณ สิบห้า นาทีที่แล้วการรายงานได้หยุดลงกลุ่มของกาบิลได้รับคำสั่งให้ปกป้องถ้ำโดยลิกโรโดแต่พวกกาบิลเป็นห่วงเมืองมากพวกเขาเลยถกเถียงกันว่าจะส่งหน่วยสอดแนมเข้าไปหรือไม่แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าให้พวกเขาปกป้องถ้ำจะมีการจับกุมผู้บุกรุกโดยไม่ฆ่าพวกเขา และเบต้าก็ยังบอกว่าเขาจะติดต่อไปยังอาณาจักรคนแคระได้หรือไม่แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าเอาไว้ให้รอสักครู่ก่อนพอสถานการณ์ชัดเจนค่อยว่ากันแต่ตอนนี้มันไม่ดีแล้วพอมาถึงจุดนี้การสื่อสารก็ได้ตัดหายไปถ้าตัวของฮินาตะไม่เข้ามาโยงริโมโรคงจะทำสำเร็จแต่ถ้าริโมโรเคลื่อนย้ายผ่านเงาเข้ามาในเมืองเขาจะไม่สามารถออกมาจากเงาของตนเองได้ริโมโรก็เลยกระโดดเข้าไปไกลๆเขตแดนป้องกันที่แพร่ขยายไปทั่วเมืองทำให้เกิดการต่อต้านหรือด้วยการใช้มือข้างหนึ่งไปสัมผัสข้างหน้าริโมโรได้ดูดซึมซับส่วนหนึ่งของบาเรียและทำการวิเคราะห์และจากนั้นริโมโรก็สามารถทะลุเข้าไปยังข้างในได้พอเข้ามาได้สำเร็จแล้วริโมโรก็รู้สึกว่าสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหลังของเขา ภายในบาเรียนี้ความเข้มข้นของแกนเวทมันลดลงอย่างมากแต่พลังงานเวทมนต์มันไหลผ่านอย่างสม่ำเสมอ บาเรียที่ปกคลุมเมืองอยู่นี้มันด้อยยิ่งกว่าของบาเรียศักดิ์สิทธิ์ที่ริโมโรได้เจอมาก่อนหน้านี้ หลังจากที่ริโมโรได้เข้ามาในเมืองแล้วเขาก็รีบวิ่งตรงไปที่จุดใจกลางของเมืองฝูงชนจำนวนมากได้มารวมตัวกันที่เมืองใบหน้าของพวกเขาดูมืดมนดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นหัวใจของริโมโรมันเต้นแรงด้วยความวิตกกังวลหลังจากได้สังเกตเห็นการมาถึงของริโมโรแล้วกลุ่มคนก็เริ่มเปิดเส้นทางให้กับเขาและคุกเข่าลงต่อหน้าริโมโรและในสภาพนี้มีคนสองคนหรือสามคนได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าของเขาลิกโรโดไคจินท่านริโมโรพวกเราดีใจมากที่ท่านกลับมาอย่างปลอดภัย มีเรื่องที่พวกเราจะต้องฟังความคิดเห็นจากท่านดังนั้นโปรดมาทางนี้ พวกเขาได้ขัดขวางริมุรุไม่ให้เข้าไปยังข้างหน้า ดูเหมือนว่าจะมีอะไรรออยู่เบื้องหน้าริมุรุก็มีความรู้สึกที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้และริมุรุได้พูดว่า ริกุโรโดไคจินย้ายออกไปจากทางนั้นซะมันเกิดอะไรขึ้นพอได้ยินแบบนั้นริกุโรโดก็ตอบว่า มะไม่มีอะไรปัญหาเล็กน้อยที่นี่และที่นั่นดังนั้นสำหรับตอนนี้เขายังพูดไม่จบริมุรุก็พูดว่าอย่าพยายามที่จะซ่อนมันถอยไป คำสั่งของริมุรุถือว่าเด็ดขาดเหล่าผู้คนจะได้เริ่มเปิดเส้นทางให้กับเขาและสิ่งที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าริมุรุนั้นมันคือฉากที่เหล่าอสูรนับไม่ถ้วนได้นอนเรียงรายกันอยู่ผู้ชายผู้หญิงหรือแม้แต่เด็กพวกเขากำลังนอนเรียงรายกันอยู่ทั้งหมดได้ตายไปแล้วทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ริมุรุรู้สึกว่าเท้าของเขามาไร้เรี่ยวแรง มีเพื่อนพ้องของเขาทั้งหมดหนึ่งร้อยคนอยู่ต่อหน้าเขา และทั้งหมดนี้ได้ตายแล้วหรอโกหกใช่ไหมเนี่ยจิตใจของริมุรุไม่โฟกัสอยู่กับภาพที่อยู่ตรงหน้าแม้ว่าตัวของริมุรุไม่จำเป็นที่จะต้องหายใจแต่เขาก็รู้สึกว่าภายในอกของเขารู้สึกอึดอัดจนหายใจไม่ออกและแม้ว่าริมุรุจะไม่มีหัวใจแต่เขาเองก็รู้สึกว่ามันเต้นแรงอยู่ในอกของเขาและริมุรุได้พึมพำว่านี่มันอะไรกันเกิดอะไรขึ้นเสียงของริมุรุได้หลุดออกมาจากปากของเขาเสียงเย็นเฉียบที่ได้ยินมาตั้งแต่ไกลริมุรุรู้สึกว่าในหัวใจของเขามาเริ่มเย็นชาลงริโกโดได้อธิบายให้กับริมุรุได้ฟังจนตัวสั่น เมื่อไม่นานมานี้พวกเราถูกโจมตีด้วยกลุ่มคนที่ระบุตนเองว่าเป็นสาวกของโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ จู่ๆพวกเราเองก็ถูกตัดขาดจากการติดต่อจากกลุ่มอื่นๆ เนื่องจากพวกเรารู้สึกอ่อนแรงลงอย่างกระทันหันพวกเราก็เลยนอกจากนี้เราถูกโจมตีโดยกลุ่มคนที่ปลอมตัวเป็นนักผจญภัย พอฟังมาถึงจุดนี้ริมุรุก็คิดในใจว่า อัศวินของโบสถ์กลุ่มที่ฮินาตะได้พูดถึงหรือเปล่าริมุรุได้คาดเดาไปเช่นนั้นและต่อจากนั้นผู้เฒ่าของกอบลินก็ได้พูดต่อตามคำสั่งของท่านพวกเรายินดีต้อนรับมนุษย์ด้วยความเคารพโดยที่ไม่ทำอันตรายต่อพวกเขาหลังจากที่ผู้เฒ่ากอบลินได้กล่าวเช่นนั้นริโกโดก็พูดว่าเจ้าโง่นี่เจ้ากำลังพยายามจะบอกว่านี่เป็นความผิดของท่านริมุรุหรอ ริโกโดได้โต้กลับด้วยความโกรธ ชายคนนั้นก็กล่าวว่าได้โปรดยกโทษให้กับข้าด้วยข้าไม่ได้หมายความอย่างนั้น คำขอโทษของเขาได้ดังก้องแต่ไม่ส่งไปถึงหูของริมุรุเลย ริมุรุเขาเข้าใจเป็นคำสั่งของเขาคำพูดของริมุรุทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นริมุรุเขาเป็นอสูรซึ่งเขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อนตัวเขาก็แค่อยากจะเข้าร่วมกับมนุษย์ความจริงในข้อนั้นมันโหดร้ายมากแล้วตัวเขาจะทำอย่างไรดีหลังจากนั้นได้มีเสียงหนึ่งดังก้องขึ้นมาในหัวของริมุรุ ความปฏิเสธการรับผิดชอบ แต่ริมุรุจะไม่อนุญาต ตัวเขาต้องเป็นต้นเหตุของโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ มันต้องเป็นความรับผิดชอบของตัวเขาเอง ริมุรุเขารู้สึกเสียใจอย่างสุดขีด และความรู้สึกโกรธที่กำลังลุกล้ำเข้ามาในจิตใจของเขา หลังจากที่ริมุรุได้ตั้งสติอยู่ครู่หนึ่ง เขาได้เรียกผู้อาวุโสทุกคนมารวมตัวกัน เพื่อจัดการประชุมฉุกเฉินยืนยันสถานการณ์ในครั้งนี้ แม้ว่าจะอยู่ในสภาพสั่นคลอน แต่จิตใจของริมุรุก็สามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม ประการแรก มีผู้โจมตีอยู่สิบคน ภายในสิบนาทีพวกเขาสามารถฆ่าพวกกอบลินได้เป็นร้อยคน ดูจากรูปร่างแล้ว กลุ่มที่สร้างบาเรียก็ควรจะอยู่ด้านนอก ดังนั้นตัวเลขจริงของพวกเขาจึงไม่ได้รับการยืนยัน และนี่คือสิ่งที่กลุ่มคนดังกล่าวได้กล่าวออกมา โบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ได้ประณามเมืองแห่งนี้ว่าเป็นดินแดนแห่งความชั่วร้าย และภายในหนึ่งสัปดาห์พร้อมกับอาณาจักรฟาโมสเราจะทำความสะอาดดินแดนแห่งนี้ ผู้นำของพวกเรากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เอ็ดมาริส หากพวกเจ้าเลือกที่จะยอมจำนน พวกเราจะรับประกันชีวิตและการดำรงอยู่ของพวกเจ้าในนามของพระเจ้าของเราเอง ยุติการต่อสู้ที่ไร้จุดหมายและยอมจำนน มิเช่นนั้นความตายเท่านั้นที่จะรอคอยพวกเจ้าอยู่ โอ้สำหรับพวกนักผจญภัยที่ฉลาด พวกเจ้าก็ควรจะรู้ว่าความยุติธรรมอยู่กับใคร เราหวังว่าพวกเจ้าจะเลือกอย่างชาญฉลาด นั่นคือทั้งหมด ในขณะที่เขาได้กล่าวแบบนั้น เขาเองก็เข่นฆ่าผู้คนไปมากมาย และฆ่าเด็กอย่างไร้ความปราณีด้วย เบนิมาโลดูเหมือนว่าเขามีอะไรจะพูด แต่เขาก็หยุดมันเอาไว้ก่อน ใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความรู้สึกเจ็บปวดอย่างชัดเจน แต่สำหรับพวกเขาที่ดูแลเมือง เรื่องแบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้น หากไม่ใช่เพราะว่าคำสั่งของริมาโล คำพูดของริมาโลทำให้เกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ขึ้น ในห้องถัดจากพวกริมาโลอยู่ มีพ่อค้าจำนวนหนึ่งอยู่ที่นั่น มีประมาณห้าสิบคน พวกเขาได้บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องโจมตีในครั้งนี้ได้โปรดให้พวกเขาแสดงความคิดเห็น พวกเขามีความรู้มีความเข้าใจ เกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังในการลุกรานของอาณาจักรฟามุดก็ได้ และพวกนักผจญภัยเองก็บอกว่าเขาชอบเมืองนี้มาก ไม่ว่าจะนักผจญภัยหรือกลุ่มพ่อค้า พวกเขาเองก็ลงความคิดเห็นว่าไม่ชอบวิธีการของอาณาจักรฟามุดเลย พวกเขาได้บอกว่าพวกเขาจะมาโจมตีที่นี่ และให้พวกนักผจญภัยเตรียมการโจมตีสำหรับการเลือกข้างว่าจะอยู่ฝ่ายไหน แต่พวกเขาก็เลือกที่จะอยู่ฝ่ายของริมาโล ริมาโลรู้สึกขอบคุณสำหรับคำพูดของพวกเขา ริมาโลก็เลยกล่าวว่า ฉันซาบซึ้งใจกับความรู้สึกนี้ แต่ว่าในคราวนี้พวกเราจะทำความสะอาดสิ่งนี้ด้วยตัวของพวกเราเอง แต่ฉันเองก็อยากให้พวกนายได้นำข่าวสารนี้ไปโดยเร็วที่สุด และในขณะนั้นก็มีคนกล่าวว่า ในกรณีนี้เราควรจะส่งผู้ส่งสารไปเองดีไหม แต่ริมาโลก็ปฏิเสธไม่ดี ทุกคนต่างก็สงสัยในการตัดสินใจของริมาโล ริมาโลจึงได้อธิบายในความคิดเห็นของเขา อีกฝ่ายในตอนนี้คงจะคิดว่าพวกเขาเป็นอสูรกระหายเลือด และพวกเขาก็จะฆ่าผู้ส่งสารเองและโยนความผิดมาให้กับพวกริมาโล ริมุรุได้บอกพวกเขาไปอย่างนั้นและทุกคนเองก็ได้เข้าใจแล้วนั่นมันก็สมเหตุสมผลพวกอสูรเข้าใจคำพูดของริมุรุได้อย่างดีแต่ว่าเหล่านักผจญภัยหรือพ่อค้าต่างก็เชื่อมั่นในตัวของคริสตจักรที่ยืนยันเพื่อความยุติธรรมตลอดมาพวกเขาก็เชื่อว่าไม่มีทางแต่พวกเขาก็พูดอะไรไม่ออกเพราะเนื่องจากอีกฝ่ายไม่ใช่แค่ฆ่าอสูรเท่านั้นแต่พวกเขาฆ่าทุกคนอย่างเท่าเทียมกันไม่ว่าจะคนชราหรือว่าเด็กพวกเขาก็ฆ่าอย่างไร้ความปราณีสิ่งนั้นก็ทำให้ผู้นักผจญภัยหรือว่าพ่อค้าต่างก็เงียบกริบกลุ่มคนเหล่านั้นได้ทำการโจมตีสังหารผู้คนไปมากมายหลังจากนั้นก็ประกาศสงครามศักดิ์สิทธิ์ตามความเป็นจริงแล้วควรจะประกาศก่อนที่จะบุกโจมตีนั่นคือเป็นหลักการของสงครามแต่ว่าในคราวนี้พวกเขาแย่มากพวกเขาไม่มีประกาศใดๆเลยพวกเขาอาจจะคิดว่าเมืองแห่งนี้ถูกก่อตั้งขึ้นมาโดยเหล่าอสูรดังนั้นมันก็เลยไม่นับอยู่ในสนธิสัญญาระหว่างประเทศนั่นคือการโต้เถียงความคิดเห็นของเหล่านักผจญภัยและเหล่าพ่อค้า หลังจากที่ริมุรุได้ฟังดูแล้วมันก็เป็นอย่างที่พวกเขาได้พูดเนื่องจากพวกริมุรุเป็นอสูรดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กฎเกณฑ์ของพวกมนุษย์พวกนั้นควรจะคิดแบบนั้นและเข้ามาบุกโจมตีในความคิดอีกฝ่ายพวกเขาได้คิดว่าจะกำจัดพวกริมุรุในฐานะการปราบปรามความชั่วร้ายและด้วยเหตุนั้นคือเหตุผลที่นักผจญภัยทุกคนควรจะออกไปจากเมืองของริมุรุหากพวกเขาได้ตายลงที่นี่กลุ่มคนเหล่านั้นก็จะอ้างว่าพวกริมุรุเป็นคนทำและเมื่อริมุรุได้บอกพวกเขาอย่างนั้นพวกเขาก็เห็นด้วยอย่างไม่เต็มใจริมุรุจะได้รีบจัดการและส่งพวกเขาออกจากเมือง ริกโรโดได้เสนอให้พวกเขานั่งเกวียนไปยังอาณาจักรเบอร์มุนเพราะที่นั่นเป็นพันธมิตรกับพวกริมุรุและพวกเขาก็สัญญาว่าจะกลับไปประกาศข่าวให้กับทุกคนได้รู้และกลับมาพร้อมกับกำลังเสริมนั่นคือสิ่งที่พวกเขาได้พูดริมุรุก็คิดอยู่ว่าไม่มีประเทศใดที่อยากจะสร้างศัตรูกับอาณาจักรริมุรุก็คาดหวังกับพวกเขาไม่ได้ไม่ใช่ว่าพวกริมุรุต้องการความช่วยเหลือแต่นี่คือปัญหาของประเทศของพวกเขาเองทั้งหมดที่ริมุรุจะต้องจัดการคือสังหารผู้กระทำความผิดและด้วยความรู้สึกส่วนตัวท้ายที่สุดแล้วหากริมุรุไม่ทำอะไรเลยความรู้สึกเจ็บปวดและความโกรธแค้นที่อยู่ในเต็มอกของเขาก็คงจะไม่บรรเทาลงหลังจากที่ได้ยืนยันว่าผู้นักผจญภัยและเหล่าพ่อค้าได้จากไปแล้ว ริมุรุได้ถามเบนิมาโรเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่รบกวนจิตใจของเขามาระยะหนึ่งแล้วริมุรุได้พูดว่ายังไงก็ตามเชออนอยู่ที่ไหนฉันไม่เห็นเธอเลยตั้งแต่ที่ฉันมาเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ไม่ใช่แค่ริกโรโดแต่เบนิมาโรโซเอฮาคุโรและโชนาก็หยุดการเคลื่อนไหวในทันทีปฏิกิริยาของพวกเขามันชัดเจนและตรงกันมากไม่มีทางมันเป็นไปไม่ได้ในขณะที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นเขาได้พูดออกมาอย่างติดตลกยายโง่นั่นคงไม่ได้ไปแก้แค้นคนเดียวเองหรอกนะ พอริมุรุพูดอย่างนั้นคนอื่นๆก็พูดว่ามะไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้น เบนิมาโลได้เว้นวรรคอยู่ช่วงหนึ่งแล้วหลับตาลงริมุรุก็คิดในใจว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่า แล้วเธออยู่ที่ไหนล่ะ พอริมุรุได้พูดแบบนั้นก็ไม่มีใครตอบคำถามเลย ถ้าหากริมุรุได้ลองสังเกตชูนะดีๆ เธอก็กำลังกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ริมุรุมีความรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ ความกลัวมันได้คืบคลานเข้ามาในใจของริมุรุแต่ไม่มีทาง ได้โปรดบอกกับฉันว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นริมุรุกำลังคร่ำครวญ และเขาได้พูดว่า ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะไม่โกรธแค่บอกฉันว่าเธออยู่ที่ไหนริมุรุได้ถามชูนะ แต่ชูนะก็ไม่ตอบอะไร เพราะเนื่องจากเธออยู่ในอาการเศร้า และพี่ชายของเธอจึงได้พูดว่า ข้าเข้าใจแล้ว ตามข้ามาทางนี้ ข้าจะพาท่านไปเอง ว่าแล้วริมุรุก็ได้พยักหน้าตามคำพูดของเบนิมาโลพร้อมกับเดินตามเขาไปณใจกลางของเมือง มีหญิงสาวคนหนึ่งได้นอนอยู่ท่ามกลางผู้คนที่นอนหลับ คลุมผ้าคลุมสีขาวเอาไว้อย่างโดดเด่นจากคนอื่นๆ เพื่อให้ริมุรุไม่ได้สังเกตเห็น มันไม่ได้โดดเด่นอะไร ฮ่าฮ่าริมุรุเขาคิดว่าเขาไม่สังเกตเห็น เขาได้หัวเราะไม่ออกเลย ริมุรุได้คิดในใจว่าได้โปรดลืมตาขึ้นมา ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ได้โปรดลืมตาขึ้นมา สิ่งสิ่งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ทำไม ทำไมถึงมีสิ่งนี้เกิดขึ้น ในขณะที่ริมุรุกำลังจมปากอยู่กับความมืดมน ได้มีเสียงพูดขึ้นมาว่า ชิออน เธอได้ใช้ตนเองนั้นปกป้องเด็กๆ พอคำอธิบายมาถึงจุดนี้ ตัวของริมุรุก็ไม่สามารถได้ยินคำอธิบายใดๆเลย พอมาถึงจุดนี้ริมุรุเขาปฏิเสธที่จะฟังคำอธิบาย เขาก็เพียงแค่ต้องขอให้ชิออนลืมตาตื่นขึ้นมา เขาอยากจะร้องไห้แต่เขาทำไม่ได้ แม้ว่าจิตใจของเขาเองจะถูกฉีกขาดออกเป็นชิ้นๆ แต่ร่างกายของเขาก็กลับไม่ได้ตอบสนองอะไรเลย ตัวริมุรุเขาคิดว่าเขาเป็นอสูรเหรอ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็พอจะเข้าใจความรู้สึกนั้น เขาก็เลยบอกกับคนอื่นๆว่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวสักพักได้ไหม ด้วยคำพูดของริมุรุเหล่าผู้คนทั้งหมดก็ได้แยกย้ายกันไป และสักพักหนึ่งชูนาก็เดินเข้ามากอดริมุรุในขณะที่ร้องไห้ ก่อนที่เธอจะพูดว่าไม่ว่าเมื่อไรก็สามารถเรียกเธอได้ เธอพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเสมอ และเธอก็จากไป พอริมุรุเขาอยู่ในความเงียบเขาได้คิดว่าเขาไม่เข้าใจตนเองเลย แม้ว่าตัวเขาจะรู้สึกหวั่นวิตกกังวล จิตใจของเขาก็ยังสงบนิ่งจนน่ากลัว ความโศกเศร้า ความเสียใจ ความโกรธแค้น ความรู้สึกเหล่านี้กำลังปะปนอยู่ในอกของเขา เพื่อค้นหาทางออก ทำไมสิ่งนี้ถึงได้เกิดขึ้น ในขณะที่ริมุรุกำลังคิด เสียงของมหาปราชญ์ก็แจ้งเตือนขึ้นมาว่า แจ้งเตือน เป็นไปไม่ได้ที่จะคำนวณ เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าใจ ตอบคำถามไม่ได้ และริมุรุก็ยังบ่นอีกว่า เป็นความผิดพลาดหรือไม่ที่มุ่งหน้าไปยังอาณาจักรของมนุษย์ เมื่อริมุรุได้พูดแบบนั้น มหาปราชญ์ก็บอกว่า ไม่สามารถให้คำตอบได้เลริมุรุก็ยังพูดอีกว่าเป็นความผิดของฉันเหรอ มหาปราชญ์ก็บอกว่าตอบไม่ได้ ไม่ว่าริมุรุจะคิดอะไร มหาปราชญ์ก็ไม่สามารถตอบได้เลยสักคำถาม ริมุรุเขาได้คิดในใจว่า เขาจะปล่อยให้ความเดือดดาลในใจของเขาเหยียบย่ำทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางทางของเขา เขาจะไม่ปล่อยให้ใครมาพรากสิ่งที่สำคัญไปจากเขาอีกแล้ว ถ้าเขาได้ลองคิดดูนี่คงเป็นครั้งแรกที่เขาได้สูญเสียคนที่ใกล้ชิดเขาไป คนที่ไม่เคยได้สูญเสียใครเลยก็จะไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกโศกเศร้านี้ของริมุรุได้อย่างลึกซึ้ง เป็นครั้งแรกที่ริมุรุรู้สึกเจ็บปวดราวกับว่าร่างกายของเขาจะถูกฉีกขาด พลังงานเวทมนต์อันแข็งแกร่งของริมุรุมันเพิ่มขึ้นมาพร้อมกับอารมณ์เดือดดาลของเขา แม้แต่หน้ากากต้านมารก็ไม่สามารถที่จะต้านทานพลังของริมุรุเอาไว้ได้ มันเกิดรอยร้าวขึ้นมาที่มุมของหน้ากาก ในตอนนี้มันเป็นเหมือนกับรูปของน้ำตาที่ไหลออกมาจากใบหน้าของริมุรุ ริมุรุได้แหงนหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อมองดูดวงจันทร์ ริมุรุเขาคิดว่าเขาควรจะทำอย่างไรดี มันไม่มีคำตอบอะไร แม้ว่าหัวใจของริมุรุจะชัดเจน แต่เขาก็คิดอะไรไม่ออกเลย เขาเฝ้ามองดูดวงจันทร์เพื่อค้นหาคำตอบ แต่ไม่มีใครให้คำตอบกับเขาได้ ถึงกระนั้นราวกับว่าริมุรุช่างเป็นคนโง่ เขายังคงคิดทำในสิ่งที่ไร้ความหมายอีกต่อไป แสงของดวงจันทร์สาดส่องลงมาไม่ถึงตัวของริมุรุ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า